สวัสดีครับทุกคนนะครับพบกับผมนะครับเจ๋งพาไปนะครับวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวนะครับในทริปท่องเที่ยวเชียงใหม่ของผมเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการรีวิวเส้นทางนะครับไปเที่ยวที่ บ้านนาเราใหม่นะครับที่เชียงดาวนั่นเองนะครับแต่ว่าจุดเริ่มต้นในคลิปเนี้ยผมเริ่มต้นนะครับจากด่านเก็บเงินนะครับบริเวณหน่วยพิทักษ์ป่าศพห้วยผาตั้งนะครับทุกคน ก็เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวนะครับเราเริ่มจากจุดตรงนั้นไปนะครับก็จากหน่วย พิทักษ์ ป่านะครับตรงนั้นนะฮะ ไปจนถึงบ้านดอยนับดาวนะครับที่บ้านนาเราใหม่เนี่ยระยะทางอยู่ที่ประมาณ 11 กิโลเมตรนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาทีนะครับแต่ว่าผมขับรถอยู่ที่ 30 ถึง 40 นาทีนะเราก็ไม่ได้ขับซิ่งขับเร็วนะครับเพราะว่า ผมมาเที่ยวครั้งแรกนะฮะอันนี้ระหว่างทางผมก็จะมีการรีวิวเส้นทางให้ทุกคนได้ดูเผื่อเพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวนะครับ ก็จะได้วางแผนการเดินทางได้ถูกนะครับในส่วนตรงนี้ผม บอกก่อนนะครับว่ารถที่ผมใช้เดินทางมาครั้งนี้จะเป็นรถเก๋งนะครับ Honda City เครื่อง 1,500 นะครับแล้วก็ เป็นรถของปี 2017 นะครับส่วนการเดินทางผมในครั้งนี้ ก็เนี่ยอย่างที่คนได้เห็นนะฮะ ในช่วงโค้งต่างๆเนี่ยที่เป็นโค้งหักศอกไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายทางขวาเนี่ยเราก็ต้องบีบแตรให้สัญญาณ กับรถที่กำลังจะสวนขึ้นมาจะได้มีการรับรู้นะว่ามีรถสวนขึ้นมาจะได้ระวังจะได้ชิดซ้าย ในบางช่วงเนี่ยมันอาจจะมีโยกมีแฉลบกินเลนไปฝั่งตรงข้ามอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยทั้งเราและเขานะครับเราอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนั้นได้นะครับหรือว่าเราเองอาจจะพลาด เป็นแบบนั้นก็ได้ต้องมีสติพอควรเลยนะครับ สองข้างทางใน ทางซ้ายของรถเนี่ยผมเห็นนะครับบางช่วงมันจะเป็นร่องสำหรับให้น้ำมันไหลเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะเผื่ออย่าพลาดลงไปโดยเฉพาะรถเก๋งเนี่ยถ้าตกร่องลงไปจะอาจจะขึ้นมาลำบากหน่อยนะครับทุกคน นี่ครับเส้นทางแต่ว่าถนนขับสบายนะครับทางนี้แบบขับสบายมากในช่วงที่ผมมาเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่แบบช่วงเทศกาลนะผมมา หลังจากวันหยุดยาวแล้วนะรถก็ไม่ค่อยมีเลยนะครับรถน้อยมากแล้วผมก็มาในช่วงเย็นๆแล้วด้วยทุกคนครับ นะฮะ ส่วนการเดินทางของผมนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเป็นรถเก๋งนะครับเป็นเกียร์ออโต้ธรรมดาเนี่ยแต่ว่าผมก็ใช้โหมดเป็นของ ส่วนของเกียร์ S นะครับ เกียร์ S เนี่ยก็เป็นคล้ายๆเป็นโหมดเกียร์ธรรมดาแล้วกันนะฮะนอกจากถ้าเราวิ่งเส้นทางปกติเนี่ยเราก็ใช้โหมดเกียร์ D นะครับของออโต้นะครับถ้าเป็นโหมดทางขึ้นเนินนะครับทางลาดชันก็จะเป็นโหมดเกียร์ S หรือโหมดเกียร์ธรรมดาส่วนผมเองก็เพิ่งเดินทางมาเที่ยวที่ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ข้อมูลที่นำมาบอกนะครับผมก็เป็นการแบ่งปัน ข้อมูลเส้นทางเผื่อใครจะเพื่อนๆนะจะมาเที่ยวกัน ที่นี่นะครับทุกคน นะครับระหว่างนี้ก็ดูเส้นทางไปพร้อมกับผมเลยนะจริงๆผมตั้งใจว่า มาที่เชียงดาวนะผมจะมาดูบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกแต่ความเป็นจริงนะครับมาไม่ทันนะครับทุกคน มาดูพระอาทิตย์ตกไม่ทันนะครับ ไประหว่างทางเราไปดูบรรยากาศกันเลยนะฮะ เดินทางมาไม่ยากนะฮะนี่บอกก่อนแต่เพียงว่า เราจะขึ้นมาเส้นนี้นะฮะจะไปที่บ้านนาเราใหม่ไปเชียงดาวเนี่ย ก็พยายามเช็คระบบเบรกนะครับของรถยนต์ความพร้อมนะครับคือระบบทุกอย่างเครื่องยนต์นะครับระบบเบรกนะครับระบบส่งกำลังยางรถ ผ้าเบรกนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคนขับพักผ่อนให้เพียงพอนะฮะ ไปครับ เห็นไหมริบๆไกลๆข้างหน้านะคือดอยหลวงเชียงดาวแล้วครับทุกคน ถึงผมเดินทางมาเนี่ยรถไม่ค่อยมีเลยนะครับเงียบมากนะเจอรถอยู่ไม่กี่คันเอง นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เผื่อใครจะมาเที่ยวนะครับเนี่ยอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวนะครับ ผมตั้งใจอยากจะมานานแล้วแต่ว่ามารอบนี้อาจจะไม่ได้เจอกับบรรยากาศของทะเลหมอกนะครับก็แต่ก็เราไม่เห็นดาวกลางคืนกันนะเดี๋ยวดึกๆผมจะพาทุกคนไปชมดาวนะที่พักของผมนะ ไป ระหว่างนี้ก็ไปชมบรรยากาศของสองข้างทางกันต่อเลยนะครับหากมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะครับทุกคนครับไปเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนครับในช่วงที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ที่ทุกคนเห็นนะฮะก็ถนนมีประมาณนั้นนะก็จะมีแค่โค้งปกตินะครับ แต่ว่าถ้าดูในคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูว่าลาดชันหรือว่าโค้งน่ากลัวนะฮะเราต้องมาเดินทางมาสัมผัสได้ตัวเองนะครับ ว่ามันถนนเป็นยังไงนะฮะก็ฝากไว้ด้วยเผื่อใครมาเที่ยวเชียงดาวนะหนึ่งในทางเลือกแล้วขับรถมาเองบรรยากาศดีมาก แล้วผมก็ ขับรถเปิดกระจกตลอดทางนะว่าอุณหภูมิมันไม่ได้ร้อนอะไรมากนะฮะส่วนเกียร์ที่ผมใช้ก็ยังเป็นใช้เป็นโหมดเกียร์ S อยู่ตลอดเวลานะครับผมใช้เกียร์ S จนถึงที่พักเลยนะฮะตั้งแต่ขึ้นมาจากหน่วยพิทักษ์ ตรงนั้นนะครับหน่วยพิทักษ์ด่านเก็บเงินนะจนถึงด้านบนเนี่ยผมใช้เกียร์ S ตลอดเลยขับมารถไม่ค่อยมีเพราะผมมาในเย็นแล้วไม่ค่อยมีเพื่อนร่วมทางเท่าไหร่นะอันนี้ผมใช้กล้อง GoPro Hero 10 Black นะครับติดไว้บนกระจกด้านนอกรถนะครับเพื่อเก็บบรรยากาศมาให้ ทุกคนได้ชมบรรยากาศกันก็คือใช้กล้องติดไว้ด้านนอกข้างหน้าเลยนะครับจุดนี้แล้วก็ค่อยๆขับไปเรื่อยๆนะครับในบางช่วงก็จะเป็นทางตรงนะ ไม่กี่ร้อยเมตรเองนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นโค้งอะทางโค้งทางขึ้นทางลงแบบนี้ ทางก็ไม่ได้ถือว่ากว้างมากหรือแคบมากขับสบายๆนะครับตรงนี้ ชิลๆนะครับอากาศเย็นๆสบายๆขับรถนี่ ผมคิดว่าถ้าเกิดเรามาเที่ยวในช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะฮะ แบบเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยน่าจะมีหมอกนะครับลงจางๆนะฮะน่าจะสวยแบบหรือว่าใครเคยมาเที่ยวช่วงฤดูฝนนะหรือว่าฤดูหนาวแล้วเจอหมอกระหว่างทางหรือว่าถนนเป็นยังไงลองคอมเมนต์มาเล่าให้ผมฟังหน่อยนะเผื่อผมจะได้มาเที่ยวอีกครั้งในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ นะฮะอยากมาเที่ยวอีกครั้งเหมือนกันเพราะว่าติดใจกับบรรยากาศชอบ ความแบบดาวที่นี่สวยมากแล้วก็ตั้งใจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อตั้งใจจะมาชมบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกดิน ที่บ้านนาเราใหม่ให้ได้นะครับ อันนี้นะครับในบางช่วงเนี่ยมันจะมีเป็นขอบปูนนะฮะกันไม่ให้เรา ลง หลุดถนนไปนี่ก็ต้องดูดีๆนะเผื่ออาจจะเลี้ยวลื่นพลาด ตกลงไปในขอบปูนอันเนี้ยอาจจะขึ้นมาลำบากนะครับเพราะมันเป็นร่องน้ำด้วยนะครับ ถ้าเป็นรถกระบะทุกยกสูงหรือรถยนต์เนี่ยมันไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ ที่กังวลก็คืออาจจะเป็นรถเก๋งเนี่ยครับเพราะว่ามีรถเก๋งเตี้ยนะฮะอาจจะตกหลุมลงไปเนี่ยอาจจะขึ้นมาได้ลำบากนิดนึงนะครับทุกคน ใกล้จะถึงแล้วนะครับอีกนิดเดียวทุกคน คือคลิปผมบางทีอาจจะไม่ได้ ชมอะไรมากมาย ส่วนใหญ่ก็เป็นแนะนำนะฮะที่ท่องเที่ยวอาจจะพูดไม่เก่งหรือว่าข้อมูลขาดตกบกพร่องอะไรก็แนะนำผมเข้ามาได้จะได้ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ นะฮะ อยากจะนำมาให้ทุกคนได้เห็นนะครับนำเสนอรีวิวเส้นทางหรือถนนในการเดินทางเพราะว่าผมชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวชอบขับรถเผื่อใครอยากจะเดินทางมาก็จะได้ ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับเอาไว้วางแผนการเดินทางได้ถูกนะเผื่อจะมาเที่ยวที่เชียงดาวบ้านนาเราใหม่เนี่ย มาเส้นไหนทางไหนยังไงแล้วลักษณะถนนเป็นแบบไหนบ้างจะได้ เตรียมใจเตรียมการวางแผนการเดินทางได้ถูกนะฮะทุกคนไป เราไปเดินทางต่อนะครับชมบรรยากาศของถนนแล้วเดินทางไปยังที่พักกันต่อเลยครับทุกคนครับไปเลยครับ ทุกคนครับแล้วตอนนี้นะครับผมได้เดินทางใกล้ถึงบ้านดอยนับดาวที่บ้านนาเราใหม่แล้วนะครับทุกคน ที่ทุกคนเห็นอยู่ไกลๆริบๆนั่นคือพระอาทิตย์จะตกนะครับอย่างที่ผมบอกว่าตั้งแต่ตอนแรกนะเราตั้งใจที่จะมาชมพระอาทิตย์ตกที่นี่นะครับแต่ดูทรงแล้วไปไม่ทันแน่นอนนะเพราะกว่าจะถึงเนี่ยนะครับผมไปไม่ทันหรอกในคลิปเนี้ย ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้มาเที่ยวที่นี่นะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะกลับมาเที่ยวอีกหนึ่งครั้งที่อำเภอเชียงดาวแห่งนี้นะครับ จะมาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมอีกครั้งหนึ่งตั้งใจจะมาเก็บทะเลหมอกให้ได้นะไว้เจอกันในคลิปหน้าที่มีทะเลหมอกนะในคลิปนี้ก็ชมบรรยากาศของสองข้างทางกันไปก่อนนะฮะ นะครับผม นี่ครับบรรยากาศของต้นไม้แบบนี้นะครับ สดชื่นอุณหภูมิตอนที่ผมขับรถมานะครับอยู่ที่ประมาณ 21-22 องศานะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนแต่ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ 21-22 อยู่ประมาณนี้ นะครับกลางคืนนี่หนาวมากนะครับ ถึงแล้วครับทุกคน บ้านนาเราใหม่นะครับอำเภอเชียงดาวนะฮะ เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปตามทางเลยนะครับอันนี้ผมก็เปิด GPS มาไปยังที่พักเราเลยนะ อันนี้บอกก่อนนะครับที่พัก ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับก็มีการ ใช้โซลาร์นะครับเก็บพลังงานแสงอาทิตย์เป็นไฟเอาไว้นะครับพอดึกๆก็จะมีส่วนกลางนะครับของที่พักนะครับของผมเองเนี่ย ก็จะไปชาร์จแบต โทรศัพท์อะไรที่นั่นนะครับก็มาถึงแล้วก็รีบชาร์จและให้เรียบร้อยหรือทางที่ดีเราก็เตรียมอุปกรณ์ มาให้ครบนะครับอย่าง power bank ก็เตรียมมาให้เพียงพอนะครับเพราะว่าถ้าแบตหมดเนี่ยเพราะว่าหลายๆคนก็ต่างไปรุมชาร์จอยู่ที่เดียวกันอาจจะทำให้ไฟไม่พอถ้าไฟไม่พอเนี่ยมันก็จะหมดนะครับแบตเตอรี่ที่เก็บไว้เนี่ยมันก็จะหมดไวนะครับทุกคนอันนี้ก็ทำให้ เกิดการไม่เพียงพอต่อการใช้งานของไฟฟ้าได้นะฮะ ค่อยๆขับเข้ามาอย่างเบาๆช้าๆ เพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาเดินทางกันมาถึงแล้วแหละมีผมเนี่ย น่าจะมาเป็น คันหลังๆที่สุดเลยครับน่าจะช้าที่สุดแล้วไม่ค่อยมีใครเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่ามันบรรยากาศมันใกล้จะมืดแล้วด้วยทุกคน ขับรถบนภูเขาตอนกลางคืนโดยเฉพาะทางที่เราไม่ชินไม่ชำนาญเนี่ย ค่อนข้างจะเสี่ยงและอันตรายอยู่พอควรนะครับ มาถึงแล้วทุกคนนู่นพระอาทิตย์ตกอยู่ลิบๆเสียดายนะไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาเที่ยวกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ นี่นะครับตรงที่พักเรากำลังจะลงไปนะครับลงไปข้างล่างเลย ตรงนี้ผมก็แอบหวั่นอยู่นะเพราะว่าทางแคบมากแล้วก็ทางซ้ายมันจะเป็นเห็นไหมครับมันจะเป็นแบบ ขอบ ปูนนะครับดินที่มันต่ำลงไปเนี่ยกลัวถ้าเลี้ยวตกล่องไปนี่แย่เลยนะฮะ บ้านดอยเชียงดาวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวยอดนิยมนะครับนักท่องเที่ยวมา ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้ามาชมดาวในยามค่ำคืนก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกพักนะครับที่พักเป็นโฮมสเตย์ที่นี่เยอะมากเลยนะครับ นี่แฟนผมจองเอาไว้ นะครับก็ได้บ้านดอยนับดาวสวยถูกใจมากนะครับบรรยากาศดีทุกคน ตรงนี้นะครับทางเข้าค่อนข้างจะแคบก็ต้องระวังนะครับทางซ้ายมือก็จะเป็นบ้านของชาวบ้านเนี่ยหรือว่าเป็นเขามีเอาก้อนหินมาวางเป็นแนวรั้วเขตบ้านเนี่ยต้องระวังนะครับอย่าไป กลัวรถจะไปปีนไปเหยียบก้อนหินอาจจะทำให้ยางรั่วได้นะอาจจะเป็นปัญหาเลยถ้ายางรั่วข้างในนี้นะครับ ทางเข้าแคบๆแบบนี้นะครับต้องใช้ความระมัดระวังนะ อีกอย่างที่ผมมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่มันเลยฤดูฝนไปแล้ว ไม่น่ากังวลเท่าไหร่ ถ้าเป็นช่วงของฤดูฝนนะอาจจะมีขี้โคลนมีการลื่นของถนนของที่ดินเนี่ย เราเองก็ต้อง ประเมินแล้วครับว่า รถเก๋งเราเข้าได้หรือเปล่า เข้าไปนี่มันจะมีหลุมมีหล่มอะไรก็พยายามลองติดต่อทาง เจ้าของโฮมสเตย์ดูนะครับ ถามคนพื้นที่ดูว่าเข้าได้ไหมนะเผื่อฝนตกมันอาจจะ มีหลุมมีอะไรมันลื่นอย่างเงี้ยเพื่อความ ปลอดภัยนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นส่วนของที่พักของอีกเจ้าหนึ่งอีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีที่จอดรถบริเวณนี้ นี่นักท่องเที่ยวที่มาถึงกันเขามาถึงกันเกือบหมดแล้วแหละ ผมนี่เป็น น่าจะเป็นคนท้ายๆที่เข้ามาเลยนะครับ ทุกคนครับ ไปไปไป ค่อยๆขับเข้ามานะทางค่อนข้างจะแคบนะครับ แล้วก็มีขี้ฝุ่นด้วย ต้องระวังเดี๋ยวฝุ่นจะไป ปลิวไปโดนคนอื่นเขานะครับ ที่พักผมเนี่ยเข้ามารู้สึกจะเป็นที่พักที่เข้ามาลึกที่สุดนะครับ จากทางซ้ายที่เลี้ยวเข้ามานะฮะทุกคน ใกล้จะถึงแล้ว เห็นทางข้างหน้าไหมครับ เดี๋ยวเราต้องขับลอดช่องตรงนี้ไปนะครับ ช่องเล็กๆเนี่ย ผมก็แอบหวั่นอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันแคบมากเลยนะครับ ตรงเนี้ย กลัวจะไปเฉี่ยวเสาของบ้านเขาเหมือนกัน ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ใกล้ถึงแล้วนะครับทุกคน ซ้ายพ้นขวาพ้นนะฮะ ตรงไปเลยทุกคนนี่ถ้าใครมาก็ดูดีๆนะครับ เพราะว่าทางแล้วก็เขามีการเทพื้นปูนแบบนี้เอาไว้ นะครับ ให้นักท่องเที่ยวขับรถลงมาด้านล่างจะได้ไม่ลื่นนะครับ ชิลๆสบายๆเลย นี่ครับ สบายมาก จริงๆผมขับรถเก๋งมานี่ก็ มีโอกาสก็อยากจะได้เป็นรถกระบะเหมือนกันนะ อยากจะลุยให้หนักกว่านี้นะ รถเก๋งยังไม่ตอบโจทย์ไว้โอกาสหน้าถ้าผมเป็นรถกระบะเมื่อไหร่แล้ว คงจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมอะไรที่มัน ลุยๆกว่านี้อีกสักหน่อยนะฮะ อันนี้ก็ดูจะเบาๆไปนะครับ ใครๆก็มาได้นะครับ ถึงแล้วครับ บ้านดอยนับดาวทุกคน ไปเข้าห้องพักกัน นี่นะครับ บ้านพักของเรานะครับทุกคนนี่มีระเบียงด้านหน้าด้วยนะครับ พื้นนะครับก็เป็นพื้นไม้ไผ่แบบนี้ทุกคนครับเห็นวิวของดอยหลวงเชียงดาวแบบเต็มตาเลยนะฮะนี่ก็วิวพระอาทิตย์ตกนะครับไป เราไปดูบรรยากาศภายในห้องนอนของเรากันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ มืดตึ๊บมืดตึ๊บตื่นจริงๆตอนแรกผมตกใจนะ เฮ้ยเราจะอยู่กันยังไงวะมันมืดขนาดนี้นะฮะแต่ผมก็เตรียมอุปกรณ์ไฟสำรองมาหมดแล้วแหละมี power bank มีไฟฉายคือผมเตรียมมา 3-4 อันเลยนะครับเพียงพอยันเช้านะฮะแต่เขามีสวิตช์ไฟให้ด้านในนะฮะ ก็จะอยู่บริเวณด้านในนี่สวิตช์ไฟแบบนี้นะครับแล้วก็ ห้องน้ำนะครับ ผมบอกไว้ก่อนห้องที่นี่ไม่มีน้ำอุ่นนะครับ อาบน้ำเย็นปกติ ผมบอกเลยว่าตอนผมอาบน้ำตอนหัวค่ำเนี่ย13 องศาหัวค่ำประมาณ15มั้งครับ ถ้าจะไม่ผิด 15 องศานะครับตอนเช้า 13 องศานะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูอาหาร นะครับ ตอนเย็นของเราแล้วกลางคืนเราก็มาชมดาวกันครับนี่ทุกคนผมตั้งกล้องถ่ายดาวไว้ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยครับ นี่เป็น timelapse นะฮะ ดาวสวยมากจริงๆ มีโอกาสอยากให้ทุกคนมานะครับ ที่บ้านนาเราใหม่ตรงไหนก็ได้นะครับ ดาวสวยทุกหลัง พักโฮมสเตย์หลังไหนก็ได้ ดาวสวยมากๆนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวทิ้งไว้ที่ภาพดาวภาพนี้แล้วไปเจอกันตอนเช้านะฮะ สวัสดีตอนเช้าทุกคนตอนนี้เวลาประมาณเกือบ8โมงแล้วแต่อุณหภูมินะครับอยู่ที่ 13 องศาอยู่ และนี่นะครับก็เป็นอาหารเช้าของเราเป็นข้าวต้มนะครับ แบบนี้เลยมีเป็นหม้อเป็นโถแล้วก็ไข่ต้มแบบนี้กินอิ่มๆจุกๆนะครับ แล้วก็ ทิ้งท้ายก็ด้วยคลิป timelapse เช้าๆแบบนี้ทุกคนก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ หากระหว่างทางที่ผมแนะนำมา มีอะไรขาดตกบกพร่องหรือว่าผิดพลาดยังไงก็แนะนำกันเข้ามาได้ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมของผมนะฮะเจ๋งพาไปนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ